ลูกแก้วขออะไรก็ได้ตอนจบ แก้วเตรียมตัวประกวดนางงาม ตอนนี้เธอกลายเป็นคนสวยเด่นดัง ทางอำเภอเลยขอตัวเธอกับเดือนไปช่วยงานที่อำเภอ และนายอำเภอสกลก็ต้องมาชวนเธอตามคำสั่งของผู้ใหญ่ ผมอยากจะขอเชิญแก้วให้ไปร่วมงานบุญที่อำเภอครับ ไปสินางแก้ว งานบุญ ท่านนายอำเภอมาชวนทั้งที แกจะต้องไปนะลูก ก็ได้จ้ะแม่ แก้วหัวใจเต้นแรงที่ได้ใกล้ชิดกับสกล แต่ก็รู้ดีว่าสกลมีใจให้กับเดือน เธอจึงไม่เคยคิดยื้อแย่งเขามา ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแก้ว ที่ตกลงจะไปร่วมงานบุญที่ทางอำเภอของเราจัดขึ้น นายอำเภออยู่กินข้าวเย็นด้วยกันไหมคะ วันนี้แม่แกทำแกงส้มด้วยอร่อยมากเลยค่ะ ผมเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว กว่านายอำเภอจะไปหาอะไรกิน เดี๋ยวจะดึกเอานะคะ ก็ได้ครับ นายอำเภอหนุ่มตกลงกินข้าวที่บ้านของแก้ว ทำให้นางทับทิมที่รู้ข่าวก็แทบจะเต้นด้วยความโมโห ส่วนเดือนได้ยินว่านายอำเภอหนุ่มที่ตัวเองมีใจให้ไปกินข้าวกับแก้วก็แอบไปนอนร้องไห้คนเดียว เดือน เดือนเอ้ยมากินข้าวเถอะลูก ไม่หิวจ้ะแม่ ไม่กินก็มากินสักนิดเถอะ ประเดี๋ยวจะหิวตอนดึกๆ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ เดือนไม่หิวหรอก พ่อกับแม่กินไปเถอะ หญิงสาวเสียงเครือนางทับทิมจึงหันมาหาสามี เอายังไงดีพี่ นางเดือนไม่ยอมกินข้าวกินปลา เองก็ดูดูลูกหน่อยละกันทับทิม สงสารมันนะพี่ นางเดือนมันก็รักของมันมาตั้งนานแน่ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าอยู่ดีๆ นางแก้วทำท่าจะงาบนายอำเภอไปกินซะได้ นั่นน่ะสิ ข้าก็สงสัย นางแก้วอยู่ดีๆมันก็สวยขึ้น สวยขึ้นราวกับแม่มดเสก หรือว่ามันจะทำเสน่ห์ใส่ท่านนายอำเภอพี่ น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ อยู่ๆก็สวยขึ้น ไม่รู้ว่าสวยขึ้นจริงๆ หรือว่าเป็นภาพลวงตา ตายแล้วพี่พูดให้ฉันกลัว แบบนี้ฉันจะต้องเตือนนางเดือนให้ระวังตัวเอาไว้ ระวังอะไรวะ ก็ระวังมันจะทำของใส่ลูกเรานะพี่ ถ้าเกิดมันเกิดรักชอบท่านนายอำเภอขึ้นมา แล้วกลัวว่าลูกของเราจะแย่งนายอำเภอไป มันอาจจะเล่นของใส่ของไม่ดีให้กับนางเดือนก็ได้ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ แหมพี่ พี่ก็เป็นคนพูดเองนะเรื่องแม่มดหมอผีเนี่ย เราก็ต้องกลัวไว้ก่อน แล้วทับทิมก็ไปป่าวประกาศเรื่องนี้ เรื่องที่แก้วอาจจะเป็นแม่มดหมอผี เพราะอยู่ๆก็สะสวยขึ้นมาทำให้ทุกคนชักคล้อยตาม เอ็งคิดดูนะ อยู่ๆก็สวยขึ้นมา มีที่ไหนในโลกนี้ที่เขาทำกันได้ จริงของยายทับทิมนะพวกเรา สวยขึ้นจริงหรือภาพลวงตาก็ไม่รู้ บางทีก็หน้าตาเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่พวกเราอะ ถูกดลบันดาลให้เห็นว่าสวยขึ้น นายอำเภอก็หลงเสน่ห์มันเข้าอีกคน ฉันก็ว่าน่าคิดอยู่เหมือนกันนะ เหมือนที่แม่ทับทิมพูด ใช่ใช่ใช่ ฉันก็ว่ามันแปลกๆอยู่ สวยข้ามคืนแบบนี้ มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะ มันบอกว่ายาผีบอก ยาผีบอกอะไรจะออกฤทธิ์เร็วป่านนี้ หลังจากนั้นชาวบ้านก็ดูจะไม่กล้าเข้าใกล้ แก้วและนางจันทำให้ทั้งสองแปลกใจมาก นางสาวไปวัดกันไหมเช้านี้ นางจันเอ่ยถามเพื่อนที่เดินผ่านมาเข้าพอดีและชวนไปวัดด้วยกัน ฉันจะไปกับยายศรีน่ะ ดูเหมือนว่านางจันไปทางไหนใครๆก็หลบลี้หนีห่างจนรู้สึกแปลกใจ อะไรของมันวะ นางจันแปลกใจที่ทุกคนเหมือนจะกลัวๆเธอด้วย งานบุญโรงทานที่อำเภอ แก้วกับเดือนมาเจอกัน เดือนดูมึนตึงแต่แก้วก็ยังไม่รู้ตัว เดือนวันนี้เธอสวยมากเลยนะ ไม่ใช่เธอเหรอที่สวยที่สุด ไม่หรอก เธอสวยมาแต่ไหนแต่ไร ฉันน่ะมันสวยเพราะยาผีบอก ต่างกัน แต่เธอก็สวยขึ้นมากนะ สวยขนาดที่นายอำเภอแอบไปกินข้าวกับเธอน่ะ อุ๊ย อย่าเข้าใจผิดนะ เดือน ฉันกับนายอำเภอไม่มีอะไรกันจริงๆ เขาก็แค่ไปชวนฉันมางานบุญวันนี้ มันดึกมากแล้วฉันก็เลยชวนเขากินข้าว เดือนไม่พูดอะไรเมื่อนายอำเภอหนุ่มเดินตรงมาทางนี้พอดี ทุกคนครับ ขอบคุณที่มาร่วมงาน ทางผู้ใหญ่เชิญไปถ่ายรูปร่วมกันครับ เดือนเดินมาควงแขนเขาเพื่อประกาศความสนิทสนม แก้วเดินตามไปเงียบๆ และพยายามอยู่ห่างๆสกลเอาไว้ ขากลับเขาไปส่งสองสาว ไปส่งเดือนก่อนเพราะบ้านใกล้กว่า หลังจากนั้นจึงอยู่ในรถกับแก้วแค่สองคน คุณแก้วโกรธอะไรผมหรือเปล่าครับ เปล่านี่คะ แก้วจะไปโกรธท่านนายอำเภอเรื่องอะไร ก็ผมเห็นคุณแก้วไม่พูดไม่จา ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เปล่าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร แก้วก็แค่ไม่มีอะไรจะพูดเท่านั้นเอง ไม่โกรธก็ดีแล้วครับ ผมก็นึกว่าโกรธเห็นมึนๆตึงๆ ชายหนุ่มมองหน้าเธอ เขาเห็นแววตาเศร้าๆของเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวเป็นอะไร นายอำเภอหนุ่มมาส่งเธอที่บ้าน เห็นนางจันแม่ของเธอหมดสติอยู่ แม่ หญิงสาวละล่ำละลักโผล่เข้ากอดแม่แล้วร้องไห้ นายอำเภอหนุ่มได้สติก่อนจึงบอก พาแม่คุณขึ้นรถผมก่อนครับ หญิงสาวร้องไห้โฮด้วยความตกใจมาก ชายหนุ่มจึงอุ้มร่างนางจันขึ้นรถ หญิงสาวร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว นางจันไม่ได้สติ หมอบอกว่าหัวใจหยุดเต้น เธอร้องไห้หนักเหมือนจะขาดใจ ชายหนุ่มจึงมองเธออย่างสงสาร แม่ตายแล้ว แม่ตายแล้วท่านนายอำเภอ ยังครับ ยังไม่ตายหรอก เขากำลังปั๊มหัวใจกันอยู่ ถ้าแม่ตายแก้วจะอยู่กับใคร แก้วคิดถึงแม่ แม่จันเป็นคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยเขาอยู่แล้วล่ะครับ ชายหนุ่มยังคงพยายามปลอบใจ แต่คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้แก้วนึกอะไรได้ เธอเหลือพรอีก2ข้อ ที่แม่นางฟ้าเคยให้มา หญิงสาวจับมาที่ลูกแก้ว แล้วขอพรขอให้แม่ของเธอปลอดภัย ไม่นานหมอก็ออกมาจากห้องฉุกเฉินด้วยแววตาตื่นเต้น คนไข้ฟื้นแล้วครับ ฮะ ชายหนุ่มตกใจเมื่ออยู่ๆนางจันที่หมดสติไปนาน แถมหัวใจยังหยุดเต้น เดินออกมาจากประตูห้องฉุกเฉิน แม่ แก้ว แกมาอยู่นี่ได้ยังไงวะ หญิงสาวโผล่เข้ากอดแม่ ร้องไห้ออกมาทั้งน้ำตา ชายหนุ่มได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ เขามองจ้องไปที่สร้อยของเธอ งานประกวดมาถึง สาวๆทั้งจังหวัดมาอวดประชันขันแข่งกันที่นี่ มีเดือนกับแก้วที่เป็นตัวเต็งของงานนี้ คนไหนสวยล่ะท่านนายอำเภอ สสท่านหนึ่งที่มาเป็นกรรมการหันมากระซิบ ก็สวยทั้งคู่ครับ ก็ผลรวมคะแนนเนี่ยมันเสมอกัน คะแนนชี้ขาดอยู่ที่ท่านนายอำเภอคนเดียวนะ ชายหนุ่มหนักใจ สองสาวสวยทั้งคู่ รอถึงตอนตอบคำถามก่อนครับ ฟังแล้วผมน่าจะบอกได้ว่าผมควรจะเลือกใคร คำถามจากคณะกรรมการคือคำถามว่าถ้าได้ตำแหน่งนางสงกรานต์ในปีนี้จะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร เดือนบอกว่าจะเอาไปช่วยคนไปทำบุญ แต่แก้วบอกว่าจะเอาไปสร้างบ้านตัวเอง เพราะก่อนที่เราจะเลือกไปทำบุญให้คนอื่น แก้วขอทำบุญให้พ่อแม่ตัวเองก่อนค่ะ เสียงปรบมือดังกึกก้อง นายอำเภอจึงจรดปากกาให้คะแนนแก้วไป จึงเป็นอันว่าตำแหน่งเทพีสงกรานต์ปีนี้เป็นของแก้ว มามืดที่ใครๆก็ไม่คาดคิด ส่วนเดือนได้ที่สอง หญิงสาวร้องไห้และแค้นใจหนักขึ้น หนูเกลียดมัน เกลียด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  ใจเย็นๆลูก นางแม่มดหมอผีนั่นน่ะ ไม่มีทางเอาชนะลูกไปได้หรอกนะ หนูจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้ หนูจะไม่ยอม ให้มันแย่งคนที่หนูรักไปหรอกแม่ แม่ก็ไม่ยอม แม่ก็ไม่ยอม เดือนเครียดแค้นมาก รู้สึกเสียหน้าที่อยู่ๆคนสวยระดับตัวเต็งอย่างเธอก็กลายเป็นรอง ชาวบ้านเองก็หายกลัวแก้วกับนางจันแล้วเปลี่ยนมาชื่นชมแทน นายอำเภอกับคนที่ได้ตำแหน่งต้องไปออกงานด้วยกันบ่อยๆ หญิงสาวกับเขาจึงสนิทสนมกันมากขึ้น เดือนจึงออกอาการหึงหวงต่อหน้าผู้ใหญ่ในงานหนึ่ง ทำไมต้องมามอบดอกไม้ให้กันด้วย ใจเย็นๆสิเดือน ชายหนุ่มดึงตัวเธอออกไป แต่เดือนโมโหหนัก ใครห้ามก็ไม่ฟัง แก คิดจะแย่งแฟนฉันเหรอฮะ พูดมาสิ เปล่านะเดือน ฉันไม่เคยคิดจะแย่งนายอำเภอไปจากเธอนะ นายอำเภอสกล เขาเป็นคนอัธยาศัยดี เธออย่าเข้าใจผิดไปไกล เขาไม่มีวันชอบเธอ เขาชอบฉันได้ยินไหม เขาเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้น เดือนตวาดเสียงดัง ส่วนท่านนายอำเภอนั้นเดินเข้ามา ตรงจุดที่เกิดเหตุด้วยสีหน้าบึ้งตึง เดือนทำอะไรอ่ะ ทำแบบนี้ทำไมไม่รักษาหน้ากันบ้างเลย ก็คุณกอดมันน่ะ ฉันเห็น ผมไม่ได้กอด แก้วเขาสะดุดขาและผมเข้าไปประคอง ตอแหล ตอแหลกันทั้งคู่นั่นแหละ นี่จะหยาบคายมากเกินไปแล้วนะเดือน ก็คุณเป็นแฟนของเดือนน่ะ เดือนมีสิทธิ์จะหึงจะหวงคุณไม่ใช่เหรอคะ ผมไม่เคยขอคุณเป็นแฟนเลยสักครั้งเดียวนะ คุณอย่ามโนไปเองเดือน นายอำเภอ เดือนตกใจไม่คิดว่านายอำเภอหนุ่มที่เคยชอบเธอจะหักหน้าเธอกลางงานแบบนี้ ผมยอมรับนะว่าผมชอบคุณมาก แต่พอเราได้คุยกันไปเรื่อยๆ ผมก็รู้แล้วว่าคุณไม่ใช่สำหรับผม เป็นเพราะคุณหลงเสน่ห์นางแก้วต่างหาก ไม่ใช่ ผมไม่ได้คิดอะไรกับแก้ว แต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกละ ตั้งแต่ผมเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคุณ ท่านนายอำเภอ หญิงสาวกระทืบเท้าด้วยความเจ็บใจ ฉันไม่ยอมให้แกแย่งเขาไปจากฉันหรอกนะนางแก้ว เดือนแค้นใจจึงจ้างโป้งนักเลงต่างหมู่บ้านให้มาดักฉุดแก้ว ให้ฉันเอามันทำเมียเลยหรือว่าดักเอาไว้เฉยๆ เอามันทำเมียสิ ดักจับไปเฉยๆ จะดักไปทำไม ได้ แต่งานนี่มันเสี่ยงต้องจ่ายหนักหน่อยนะ ได้อยู่แล้ว ฉันจ่ายไม่อั้น หญิงสาวยิ้มร้าย ถ้าไม่มีแก้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของเธอ ไม่ว่าจะเงินทองความสวยความเด่นดัง แก้วออกไปที่ไร่แต่เช้า เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวมะเขือเทศ ระหว่างที่เดินทางไป เธอก็โดนชายชุดดำสองคนมากักตัวไว้ แกเป็นใครอ่ะ ไม่ต้องมาสนใจหรอก มากับพวกเรา ไม่ ฉันไม่ไป ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แก้วร้องให้คนช่วย แต่ก็โดนจับตัวขึ้นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งออกไปจนได้ นางจันรอลูกสาวอยู่ที่ไร่จนเย็นย่ำค่ำมืดแล้ว ลูกสาวก็ไม่กลับมาจึงออกตามหา นางเดือน นางเดือน เอ็งเห็นนางแก้วหรือเปล่าวะ ไม่เห็นหรอกจ้ะ ถ้านาจันน่ะอยากรู้ ก็ลองไปถามคนอื่นดู แต่ว่าฉันไม่เห็นจริงๆ ถ้าเห็นก็บอกน้าด้วยนะ นางแก้วมันหายไปน้าเป็นห่วง จ้ะ แล้วจะบอกให้นะ เดือนตีหน้าขรึม หันมาสบตากับทับทิม แกแน่ใจนะว่าไอ้โป้งมันไว้ใจได้ แน่ใจสิแม่ ไอ้โป้งอ่ะ มันบอกว่างานเนี้ย มันเอาตัวเอาวิญญาณเข้าแลกเลยนะแม่ แกแน่ใจนะว่างานนี้มันจะสำเร็จ แน่ใจสิแม่ ไอ้โป้งมันบอกว่า มันเอาตัวของนางแก้วไปแล้ว ยังไงมันก็ต้องช่วยฉันจัดการแหละแม่ ดี ไม่มีนางแก้วสักคน นายอำเภอจะได้กลับมารักแก วันนี้หนูจะไปหาเขาที่อำเภอนะแม่ ไปลูกไปไปเลยแม่เชียร์เต็มที่ นางทับทิมสนับสนุนลูกสาวเต็มที่ ไม่ว่าลูกสาวจะทำดีทำเลว ก็สนับสนุนไปซะทั้งหมด เรื่องที่แก้วหายตัวไป กลายเป็นเรื่องใหญ่ของคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านออกตามหา นายอำเภอสกลก็ออกตามหาด้วย พอเธอห่างหายไปแบบนี้ เขาจึงเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองชอบแก้วแค่ไหน ชายหนุ่มออกตามหาเธอในป่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจน3 วันผ่านไป ส่วนแก้วร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ไอ้โปงจึงหงุดหงิดหนัก อยากจะปล้ำแต่แก้วก็เป็นรอบเดือน เมนมึงหายหรือยังวะอีแก้ว ยังไม่หายหรอก อย่าทำอะไรฉันเลยนะโป้ง เฮ้ยแกรู้ได้ยังไงว่าเป็นฉันวะ ชายหนุ่มตกใจ เพราะปิดหน้าปิดตาเอาไว้ตลอด ฉันจำเสียงแกได้ เราเรียนโรงเรียนด้วยกันมาตั้งหลายปี บอกมานะ ว่าทำไมแกถึงจับตัวฉันมาแบบนี้ได้ มีคนจ้างฉันอะใคร ฉันบอกไม่ได้หรอก มันเป็นความลับของลูกค้า มา วันนี้ฉันว่าเรามาจัดการเรื่องของเรากันดีกว่า โป้งว่าแล้วเดินเข้ามาหาเธอด้วยสีหน้าบึ้งตึง หญิงสาวตกอกตกใจ อย่านะ ฉันเป็นเมนนะโป้ง กูว่ามึงหลอกกูว่ะ อีแก้ว มึงไม่ได้เป็นเมน ฉันเป็นจริงๆ ถ้าเป็นกูก็จะเปิดดู ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลือดสักหยดแล้วก็มึงโดนแน่อีแก้ว โป้งไม่ฟังเสียง ยางสางขุมเข้ามา แก้วหวาดกลัวมาก พอเสื้อเธอโดนกระชากออกไป มือเธอปัดปองจับมาที่สร้อยจึงนึกได้ สร้อย สร้อยของฉัน สร้อยสารพัดนึก หญิงสาวอธิษฐานขอพร โกรธตัวเองที่เพิ่งนึกได้ ขอให้เธอรอดพ้นไปได้ แล้วอยู่ๆโปงกับพรรคพวกก็หมดสติไป เธอจึงลนลานวิ่งหนีมาชนกับนายอำเภอสกล ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แก้ว ผมเองแก้ว หญิงสาวดีใจมาก โผล่เข้ากอดเขาแน่นๆ ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ชายหนุ่มให้ลูกน้องมาจับตัวโป้งไป โป้งซัดทอดมาที่เดือน เดือนไม่ยอมรับ แต่สุดท้ายก็จนด้วยหลักฐานโดนจับติดคุกไป นางทับทิมเองก็โดนสอบสวนไปด้วย นายกล้าผัวของเธอจึงเดินเข้ามาด่าทอถึงห้องขัง พวกมึงนี่ทำกูขายหน้าหมดเลยนะ ส่วนทางด้านแก้วเองก็เสียใจมาก เพราะเดือนคือเพื่อนคนเดียวของเธอ สมัยตอนเด็กๆ คนอื่นรังเกียจเธอหมด จะเหลือก็แต่เดือนเท่านั้นที่เป็นเพื่อนเล่นของเธอ ดังนั้นพอช่วงเย็นนายอำเภอสกลมาหาเธอและขอเธอเป็นแฟนพร้อมยังบอกรักเธอด้วย แต่หญิงสาวกลับปฏิเสธ ผมรักคุณนะแก้ว อย่ายุ่งกับฉันเลยค่ะ นายอำเภออย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกได้ไหมคะ ทำไมล่ะแก้ว ผมทำผิดอะไร คุณบอกผมมาสิว่าผมทำผิดอะไร ฉันจะบอกความจริงให้นะคะท่านนายอำเภอ ความจริงแล้วฉันไม่ได้สะสวยอะไรเลยอย่างที่นายอำเภอเห็นหรอกนะคะ หมายความว่ายังไง ทุกอย่างก็เป็นแค่ภาพลวงตา เพราะสร้อยเนี่ย แล้วหญิงสาวก็หยิบสร้อยออกมาพร้อมกับเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง วันหนึ่งมนต์ต่างๆมันก็จะเสื่อม แก้วก็จะกลับมาหน้าตาเหมือนเดิม ท่านนายอำเภอรับไม่ได้หรอกค่ะ ท่านนายอำเภออาจจะยังไม่เคยเห็นตอนฉันยังไม่สวย แก้วว่าแล้วก็หยิบรูปเธอตอนยังไม่สวยออกมา แต่เขากลับยื่นคืนให้เธอ ผมเห็นแล้ว ผมเคยเห็นแก้ว ตอนที่แก้วยังไม่ได้รับยาผีบอก คุณก็เห็นว่าแต่ก่อนฉันขี้เหร่แค่ไหน แล้วคุณก็ยังจะมารักฉัน ผมรักที่ตัวแก้วไม่ได้รักที่หน้าตา ถ้าวันหนึ่งมนต์เสื่อม แก้วก็จะกลับไปหน้าตาเหมือนเดิม ผมรับได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว หญิงสาวรู้สึกเข่าอ่อน ยังไม่อยากจะเชื่อ เธออยากขอพรให้กลับมาขี้เหร่เหมือนเดิมเพื่อลองใจเขา แต่เพราะเธอขอพรครบแล้ว จึงขออีกไม่ได้ เธอจึงหาฟันเหยินและหาอะไรมาติดหน้าติดตาจนกลับเป็นคนขี้เหร่ดังเดิม พร้อมกับบอกชาวบ้านว่ายาผีบอกของเธอมันหมดฤทธิ์แล้ว แต่ชายหนุ่มก็ยังอยู่กับเธอไม่ไปไหน เขาถึงขั้นขอเธอแต่งงานทั้งที่เธอมีฟันเหยินและหน้าตกกระ คุณยังจะแต่งงานกับแก้วอีกเหรอคะท่านนายอำเภอ ผมบอกแล้วไงว่าผมรักคุณที่คุณเป็นคุณรักคุณที่จิตใจ หลายครั้งที่เราทำงานร่วมกัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักคุณ เป็นแฟนกับผมเถอะนะแก้ว หญิงสาวใจอ่อนยอมเป็นแฟนกับเขาและแต่งงานกันในอีก1 เดือนต่อมา แต่วันที่แต่ง เธอก็ยอมถอดฟันเหยินออก ชายหนุ่มจึงกลายเป็นคนที่โชคดีได้แฟนที่สวยชวนตะลึง ไหนว่ายาผีบอกหมดอายุไง ก็กินใหม่สิคะ นี่แก้วแกล้งพี่เหรอ เปล่าซะหน่อย แก้วไม่ได้แกล้งอะไร อย่าลองใจพี่เลยแก้ว ถ้าพี่รักคนที่ความสวยอ่ะ ดูนี่สิ ชายหนุ่มว่าแล้วก็เอารูปผู้หญิงที่สวยมาก สวยจนเธอขนลุกมาให้ดู ใครคะ แม่พี่อยากได้เขาเป็นลูกสะใภ้นะ ถ้าพี่ชอบคนสวย พี่ก็ไปแต่งงานกับเขาแล้วสิสวยซะขนาดนั้น หญิงสาวได้ยินคนรักพูดแบบนั้น จึงส่งยิ้มหวานๆให้เขา กลับมาเชื่อใจนายอำเภอสกลอีกครั้ง แต่ตอนนี้เธอขอพรครบ10 ข้อแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะขอพรใดๆได้อีก จากนี้ไปก็แล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ